ฮะ อะไรนะ DELTA พ้นจุดต่ำสุดโค้งสองทยอยฟื้นรับเทรนด์ อี วี และ Data
โบรกสองหุ้น DELTA กำไรไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น่าจะต่ำสุดของรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคาดว่ารายได้จะเติบโตตั้งแต่ไตรมาสที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ตามการฟื้นตัวของยอดขาย อี วี และการลงทุนใน Data Center ทั่วโลก และงบลงทุนสำหรับ Hyperscaler ที่เพิ่มขึ้น คงเป้าหมายราคาที่ เจ็ดสิบเก้า บาท
โดยที่ปัจจุบัน DELTA กำลังปรับฐานในแนวโน้มลง ซึ่งตอนนี้สามารถสร้างฐานสำคัญได้ที่ หกสิบห้า บาท และกลับขึ้นมายืนเหนือ เจ็ดสิบ บาทได้แล้ว ในระยะสั้น ถ้า DELTA สามารถที่จะทะลุ เจ็ดสิบเจ็ด และ แปดสิบเอ็ด บาทขึ้นไปได้ DELTA จะไปทดสอบแนวต้านสำคัญต่อไป หรือขึ้นไปทดสอบแนวต้านสำคัญที่ เก้าสิบ และ เก้าสิบห้า บาทได้ต่อไป แต่ตราบใดที่ราคา DELTA ยังไม่สามารถทะลุ เจ็ดสิบเจ็ด หรือ แปดสิบเอ็ด บาทได้ ให้ระวังการหลุด เจ็ดสิบ ลงมา ถ้าหลุด เจ็ดสิบ ลงมามีโอกาสจะลงไปที่ หกสิบห้า บาท หรือทำ new low ได้ต่อไป เพราะฉะนั้นพื้นฐานสำคัญตอนนี้ DELTA จะอยู่ที่ เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบสอง บาท ตราบใดที่ยังไม่หลุดโอกาสขึ้นยังมีเสมอ แต่ถ้าหลุดคือจบทันทีในระยะสั้น อยากรู้ตัวไหนอีก คอมเมนต์มาเลยครับ